โอ้ มันคือแน่นวะ อันนี้มันบ่เข้าแล้วนะครับ เพราะว่าแข้วมันสั้นนะครับ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ผมจะพานะครับ มาแต่งนะครับ แต่งโซ่นะครับเนี่ย พอดีคือว่าฟันนะครับ ฟันเลื่อยยนต์มันสั้นนะครับ พอมันสั้นเนี่ย มันจะ เวลาเราไปตัดไม้เนี่ย มันจะไม่เข้า เพราะว่ามันมีเดือยนะครับ เดือยมันยาวเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ วิธีการแต่งสำหรับมือใหม่ที่กำลังใช้เลื่อยยนต์นะครับ ว่าโซ่ความยาวขนาดนี้แล้วควรจะแต่งนะครับนะ มาดูเลยนะครับ ครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนใจนะครับ ตอนแรกผมว่าจะทำให้ดูนะฮะ แต่เอาผมทดสอบแล้วนะฮะ คือตะไบตัวนี้มันถูไม่เข้านะฮะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นโซ่โอเรกอนนะ มันแข็งนะ นะ เนี่ยฮะ ฟันเลื่อยยนต์พอนะ มันสั้นเนี่ยนะ สั้นลง สั้นลง เวลาเราไปตัดไม้เนี่ยนะ เดือยตัวนี้นะครับ นะ มันจะค้ำกับไม้เนี่ย มันทำให้ฟันเลื่อยเนี่ยไม่กินไม้นะ กินน้อยนะครับ มันทำให้งานออกมาได้ช้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาโซ่เนี่ยมันใกล้จะหมดนะครับ ก็ให้เอา แต่ถ้าเป็นยี่ห้อสตีลเนี่ย เมื่อก่อนผมก็เอาตะไบสามเหลี่ยมถู แต่ว่ายี่ห้อโอเรกอนเนี่ยมันแข็งมากนะฮะ ถูไม่เข้านะครับ นะฮะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าฟัน <coughs> เลื่อยยนต์เนี่ยมันเหลือน้อยนะฮะ หรือว่ามันสั้นเนี่ย มันเสมอกับเดือยเนี่ย ให้เอาลูกหมูนะครับ ค่อยๆเจียออกทุกอันนะ ทุกอันให้มันเสมอกันนะฮะ นะ ให้เสมอ ไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งสูงตัวหนึ่งต่ำไม่ได้ฮะ มันต้องให้เสมอกันนะฮะ เดือยตัวเนี้ยนะ นะ เดือยเนี่ย ตัวนี้ต้องเสมอทุกอันนะฮะ แต่อย่าเอาลงเยอะนะครับ เอาสักประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่บางคนเนี่ยโซ่ขนาดนี้ บางคนเขาทิ้งนะครับ แต่โซ่นะฮะ ถ้าเป็นโซ่สตีลเนี่ย ถ้ามันเหลือแค่นี้ทิ้งแล้วนะ ใช้งานต่อไม่ได้ มันจะไม่เข้านะฮะ
ก็เป็นพอดีเป็นหวัดครับ ก็ ก็ตอนแรกนะเพราะว่าจะอัดทำคลิปให้ดูนะครับแต่ว่า พอดีตะไบมันถูไม่เข้านะครับเพราะว่าโซ่มันแข็งมากนะครับนะก็เปลี่ยนเป็นอธิบายนะครับก็เข้าใจง่ายๆนะครับก็ไม่ได้ยาก นะครับก็แค่ ถูเดือยมันออกให้มันสั้นกว่าฟัน เลื่อยนะฮะโซ่ให้สั้นกว่าฟันโซ่ นะครับ เวลาเราตัดไม้มันจะได้ กินไม้ดีแล้วก็ใช้โซ่ให้มันคุ้ม นะครับให้มันหมด ดีก่อนจะทิ้งนะฮะ นะครับก็เป็นสำหรับมือใหม่นะฮะคลิปนี้นะครับ นะฮะก็ อ่ะโอเคนะครับพูดนานไม่ได้เพราะว่าเป็นไข้หวัดนะครับ เสียงแหบวันนี้นะครับครับเจอกันใหม่ นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับอันนี้สลับโซ่ที่ว่า ใกล้จะหมดนะฮะไม่ใช่ว่าโซ่ยาวๆไม่ใช่นะ คือมันกำลังจะหมด แล้วก็ถูเดือยให้เอาออกให้มันตัดไม้เข้านะครับนะครับคลิปนี้ก็เอาโอเคครับสวัสดีครับ